การ์ดยูกิที่เอฟเฟกในอนิเมะไม่ตรงความจริง part ที่ 8 หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมเรามาเริ่มที่การ์ดใบแรกนะครับผมการ์ดนี้นะครับมีชื่อว่าโกซาโคปากัสนะฮะหรือว่าผนึกโลงทองคำนะครับซึ่งเรามาดูเอฟเฟกในอนิเมะก่อนนะครับผมเอฟเฟกในอนิเมะสำหรับการ์ดนี้นะครับก็คือสามารถผนึกการ์ดของอีกฝ่ายนะครับตามการ์ดที่เราใส่ไปในโลงทองคำได้นะครับโดยในอนิเมะนะครับผมยูกินะครับได้ใส่การ์ดชุบชีวิตลงไปนะครับจึงทำให้ยูกิอาเทมนะครับผมไม่สามารถใช้การ์ดชุบชีวิตได้ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกในอนิเมะนะฮะแต่ว่าเอฟเฟกตามจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเอฟเฟกตามจริงของผนึกโลงทองคำนะครับผมคือนำการ์ด1ใบนะครับของเรานะฮะออกนอกเกมนะครับและจากนั้นนะครับผมใน standby phase ถัดไปที่ 2 ของเรานะฮะการ์ดนั้นสามารถขึ้นมือได้ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกตามจริงของโกซาโคปากัสหรือว่าผนึกโลงทองคำนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่ามันต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับผมสำหรับในอนิเมะแล้วก็ตามความเป็นจริงนะสำหรับเอฟเฟกของการ์ดนี้นะครับและมาถึงการ์ดต่อมานะครับผมการ์ดนี้นะครับผมเป็นการ์ด monster นะครับที่มีชื่อว่า Advanced Cyber นั่นเองนะครับก็เป็นการ์ดใบโปรดนะครับผมของเทนโจอินาสุกะนะครับหรือว่าเพื่อนสนิทของจูไดนั่นเองนะครับซึ่งเรามาดูเอฟเฟกในอนิเมะก่อนนะครับผมเอฟเฟกในอนิเมะนะครับเมื่อโจมตีโดยตรงนะครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 600นะฮะแล้วเรามาดูเอฟเฟกตามจริงนะครับมันก็เพิ่มเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะเพิ่มแค่500เท่านั้นนะฮะมันต่างกัน100นะครับผมถึงจะเป็นจุดที่เล็กน้อยเราก็ยังเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะถึงแม้จะต่างกันแค่100แต่มันก็ต่างกันจริงๆนะครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ไม่ตรงกันนะครับผมสำหรับเอฟเฟกในอนิเมะแล้วก็เอฟเฟกตามความเป็นจริงนะครับแล้วมาต่อที่การ์ดต่อมานะครับผมการ์ดนี้นะครับมีชื่อว่าการ์ดกับดัก Sinister Seed นะครับหรือว่า Demon Blossom Seed นะครับผมก็เป็นการ์ดกับดักที่ยูเบลได้ใช้นะครับซึ่งเรามาดูที่เอฟเฟกในอนิเมะก่อนนะครับผมเอฟเฟกในอนิเมะนะครับการ์ดใบนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนความเสียหายเป็นตัวโทเค็นนะครับได้ตัวละ 1,000 point นะฮะแต่เอฟเฟกตามจริงเนี่ยไม่มีเอฟเฟกที่เอาไว้ใช้ลดความเสียหายได้นะครับผมอันนี้ก็ถือเป็นอะไรที่ไม่ตรงกันนะครับสำหรับเอฟเฟกในอนิเมะแล้วก็เอฟเฟกตามความเป็นจริงนะครับสำหรับการ์ด Sinister Seed นะฮะและมาถึงการ์ด monster ใบต่อมานะครับผมการ์ดนี้นะครับมีชื่อว่า Phantom of Chaos นะฮะก็เป็นการ์ดที่ยูเบลในร่างมาแตงนะครับผมได้ใช้ต่อสู้กับโยฮันแล้วก็จูไดนะครับซึ่งเรามาดูที่เอฟเฟกในอนิเมะก่อนนะฮะเอฟเฟกในอนิเมะนะครับผมสามารถใช้ Copy Effect Monster ในสุสานเราได้นะครับและไม่ต้อง remove monster ตัวนั้นออกจากเกมด้วยนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกตามความเป็นจริงนะครับต้อง remove นะฮะก็ตัวอย่างนะครับผมในอนิเมะนะครับผมยูเบลนะครับผมได้ใช้ Phantom of Chaos นะครับในการ Copy อสูรมายาฮามอนนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่ายูเบลไม่ได้ remove ฮามอนออกจากเกมนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกตามจริงนะครับการที่เราจะ Copy Monster ในสุสานนะครับเราต้อง remove Monster ในสุสานตัวนั้นออกจากเกมนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับเอฟเฟกในอนิเมะแล้วก็เอฟเฟกตามความเป็นจริงสำหรับ Phantom of Chaos นะครับแล้วมาถึงการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์นะครับที่มีชื่อว่า Hand Destruction นะฮะซึ่งเรามาดูเอฟเฟกในอนิเมะก่อนนะครับเอฟเฟกในอนิเมะนะครับผมสามารถทิ้งการ์ดสูงสุดได้ 4 ใบนะครับแล้วก็สามารถจั่วตามจำนวนที่ทิ้งไปนั่นเอง แล้วก็สามารถ draw ได้ 1 ใบด้วยนะครับถ้าตัวเองไม่มีการ์ดนะฮะอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกในอนิเมะนะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่ามันแตกต่างจากความจริงอย่างมากเลยนะครับโดยเอฟเฟกตามจริงนะฮะเราสามารถทิ้งได้แค่ 2 ใบเท่านั้นนะครับแล้วก็จะจั่วได้แค่ 2 ใบเท่านั้นด้วยนะครับผมและการจะใช้เอฟเฟกนี้นะครับทั้งสองฝ่ายต้องมีการ์ดบนมืออย่างต่ำ2ใบเพื่อการที่จะทำงานได้เท่านั้นนะฮะจะเห็นได้ว่าคนละเรื่องเลยนะครับผมสำหรับเอฟเฟกในตามจริงแล้วก็เอฟเฟกในอนิเมะนะครับ แล้วมาต่อที่การ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดนี้นะครับเป็นการ์ด monster นะครับที่มีชื่อว่า Fog King นะฮะหรือว่า King Mist นั่นเองนะครับผมซึ่งเรามาดูเอฟเฟกต์ในอนิเมะก่อนนะครับเอฟเฟกต์ในอนิเมะของเจ้านี่นะครับผมคือสามารถทำให้พลังของตัวเองนะครับกับพลังของเป้าหมายที่เราจะโจมตีนะครับกลายเป็นหนึ่งได้ทั้งคู่นะฮะนอกจากนี้ยังทำให้เอฟเฟกต์ monster ตัวอื่นนอกจากการ์ดใบนี้ไร้ผลได้ทั้งหมดนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะครับผมที่มันแตกต่างจากความจริงนะฮะเรามาดูที่เอฟเฟกต์ตามจริงของเจ้า Fog King กันหน่อยดีกว่านะครับผมเอฟเฟกต์ตามจริงนะครับผมการ์ดใบนี้สามารถอัญเชิญปกติได้โดยสังเวย monster เพียง1ใบนะครับหรือไม่ต้องสังเวยเลยก็ได้นะครับผมแต่จะไม่สามารถเชิญแบบเซตคว่ำด้วยวิธีนี้ได้นะฮะและพลังโจมตีของการ์ดใบนี้นะครับจะเท่ากับผลรวมของพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดที่ถูกเลือกสังเวยในการอัญเชิญการ์ดนี้ทั้งหมดนะครับและเมื่อการ์ดใบนี้อยู่บนสนามนะครับผมผู้เล่นทั้งหมดจะไม่สามารถสังเวยการ์ดใดๆได้นะครับนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ตามจริงนะฮะจะเห็นว่าแตกต่างอย่างมากเลยในอนิเมะนะครับและมาถึง monster ตัวต่อมานะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่าเจ้าอัศนีบาทฮาร์มอนนะฮะก็เป็นหนึ่งใน3ปีศาจมายานะครับผมซึ่งจริงๆเอฟเฟกต์ในอนิเมะแล้วก็ตามจริงของมันก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ว่าในเอฟเฟกต์ในอนิเมะนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าของจริงเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์นี้นะครับเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมใน turn ที่ฮาร์มอนในรูปแบบป้องกันถูกทำลายนะครับจะทำให้ความเสียหายใน turn นั้นทั้งหมดกลายเป็นศูนย์นะฮะเอฟเฟกต์นี้แหละนะครับผมที่ของจริงมันไม่มีนะครับถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีเลยนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาในอนิเมะนะครับจริงๆก็ถ้ามีในความเป็นจริงด้วยก็น่าจะดีนะครับผมและมาถึง monster ตัวต่อมานะครับผมไอตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน3ปีศาจมายาเหมือนกันนะครับโดยชื่อของมันนะครับผมมีชื่อว่าอสูรมายาราบิเอลนะครับผมซึ่งเรามาดูเอฟเฟกต์ในอนิเมะก่อนนะครับเอฟเฟกต์ในอนิเมะนะครับผมไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามนะจะเชิญรูปแบบไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบปกติหรือแบบพิเศษนะฮะก็จะมีโทเค็นนะครับผมขึ้นมาทางฝ่ายเราได้นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ตามจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันนี้เราวัดเอฟเฟกต์ต่อเอฟเฟกต์เลยนะครับผมเอฟเฟกต์ตามจริงนะครับผมคือโทเค็นที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องเกิดขึ้นมาหลังจากฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญแบบปกติเท่านั้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าในอนิเมะนะครับผมไม่ว่าฝ่ายนู้นจะอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษหรือแบบใดก็ตามนะครับโทเค็นก็จะเกิดขึ้นมานะครับผมของจริงนะครับผมโทเค็นจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะฝั่งนู้นอัญเชิญแบบปกติเท่านั้นนะฮะและในอนิเมะลาบิเอลจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับที่ไม่ตรงกับตามจริงนะฮะก็คือเอฟเฟกต์ที่ว่าจะสังเวย monster นะครับผมเพื่อเพิ่มพลังให้กับลาบิเอลนะฮะซึ่งของจริงนะครับผมจะจำกัดได้แค่ turn ละ1ตัวเท่านั้นนะฮะแต่ปรากฏว่าในอนิเมะนะครับผมแม่งไม่จำกัดนะฮะสามารถสังเวยเพื่อเพิ่มพลังให้กับลาบิเอลกี่ตัวก็ได้นะครับผมนี่ก็คือเอฟเฟกต์ของลาบิเอลทั้งหมดนะครับผมที่ในอนิเมะแล้วก็ความจริงไม่ตรงกันนะฮะเรียกได้ว่าอนิเมะจะเกรียนกว่าเยอะเลยนะครับผมแต่ก็เข้าใจได้แหละนะครับผมทุกการ์ดที่ออกมายังโลกความเป็นจริงนะฮะจะมีการปรับเอฟเฟกต์นะครับผมให้มันเข้ากับสถานการณ์ตามความเป็นจริงนะครับเพราะถ้าเกิดมันตรงตามอนิเมะไปซะทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างมันก็จะง่ายไปแล้วก็จะดูโกงไปนะฮะคนเขียนเขาเลยกำหนดมาแบบนี้นะครับผมแล้วมาถึงการ์ดต่อมานะครับผมการ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์นะฮะที่มีชื่อว่าลูกเต๋าเทวดานะครับผมซึ่งในอนิเมะนะครับผมมันมีอยู่ตอนหนึ่งนะฮะในตอนที่โจโนจินะครับผมได้ใช้สู้กับมาลิกนะครับโดยเอฟเฟกต์ของลูกเต๋าเทวดาในอนิเมะนะครับผมก็คือทอยได้เท่าไหร่นะครับพลังโจมตีของ monster ที่หงายหน้าบนสนามเราก็จะคูณตามนั้นนะฮะและในอนิเมะนะครับผมแม่งทอยได้6นะครับพลังโจมตีของ monster โจโนจินะครับผมก็คูณ6นั่นเองจาก500ก็กลายเป็น 3,000นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเอฟเฟกต์ไม่ใช่อย่างนี้นะครับเอฟเฟกต์ตามความเป็นจริงนะครับผมมันจะบวกพลังตามแต้มนะครับแต้มละ100เท่านั้นนะฮะก็ถ้าเกิดทอยได้6นะครับผมพลังโจมตี monster ของโจโนจินะครับก็บวกแค่600เท่านั้นนะฮะแต่ปรากฏว่าในอนิเมะแม่งบวก6เท่ากันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นในหนึ่งจุดนะครับผมที่ไม่ตรงนะสำหรับในอนิเมะแล้วก็ความเป็นจริงนะครับผมของการลูกเต๋าเทวดานะครับ และเราจะแถม monster ที่เอฟเฟกต์ในอนิเมะไม่ตรงความจริงให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้ทำไปแล้วนะครับผม แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้นะครับมันโผล่มาใน Dark Side of Dimension นะฮะ หรือว่า Yu-Gi-Oh! The Movie นั่นเองนะครับ ก็คือ Obelix นั่นเองนะครับผม เอฟเฟกต์ของ Obelix นะครับผมก็คือสังเวย monster 2ตัวให้กับ Obelix นะครับ พลังโจมตีของไอ้ monster ที่ถูกสังเวยนะครับผมจะนำมาเพิ่มให้กับ Obelix นะฮะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเอฟเฟกต์ตามจริงไม่มีเอฟเฟกต์นี้นะครับ ก็เป็นการ์ดที่เราแถมให้นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปการ์ดยูกิที่เอฟเฟกต์ในอนิเมะไม่ตรงตามจริงนะครับ part ที่ 8 แล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดอยากให้มี part ต่อไปนะครับผมก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับการ์ดที่เอฟเฟกต์ในอนิเมะไม่ตรงความจริงให้หน่อยนะฮะ เราจะหยิบคอมเมนต์ของท่านนะครับผมมาทำเป็นคลิปแน่นอนนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่อยากเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับผมเข้ามาพูดคุยได้ที่ Facebook อลันโทสนอนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเป็น Facebook ส่วนตัวผมเอง หรือใครที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวอัปเดตชีวิตประจำวันของผมเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram นะครับ LasNoChes นะฮะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมหรือจะ add มาตามชื่อที่คุณกำลังเห็นอยู่หน้าจอณตอนนี้ก็ได้นะครับและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ